สวัสดีทุกคนกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมที่ไม่ค่อยคุ้นเคยกันนะผมกัปตันอะไรสักอย่างกัปตันโจรสลัดแจ็คสเปโร่อะไรสักอย่างแหละมาของค่าย pg นะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นเกมใหม่กันดูไม่รู้ว่าเราจะติดใจหรือเปล่าแต่ว่า วันนี้ผมพกทุนมาทั้งหมดทั้ง สามพัน เลยนะเนี่ย สามพัน แต่เกมนี้คือไม่เคยเล่นแล้วเหมือนเปิดซิงเกมนี้แล้วลอง ขอประเดิมที่ bet สิบก่อนแล้วเปิดโบแล้วนะเปิดโบแล้วเห็นไหมอ๋อมาแล้วกดไปเลยเล่นยังไงไม่รู้ขอลองเล่นไปก่อนแต่ว่าดูจากหน้าตาเกมแล้วมีถึงคูณห้าเหรอ ถ้าสมมติว่าเกินคูณห้าจะเป็นยังไงมาลุ้นกันสิ มาลุ้นกันสิเออเอมายังไง เกมนี้ไม่น่าเล่นยากเท่าไหร่นะผมมาศึกษาไปพร้อมกันมีซื้อฟีเจอร์หรือเปล่าเนี่ยเกมนี้ ยังไงสิมีซื้อฟีเจอร์หรือเปล่าเหมือนจะไม่มีเหรอ เหมือนจะไม่มีหรือเปล่ามาไม่เป็นไรลุ้นกันเอ้ยทำไมมันเข้าน้อยจังวะเนี่ย bet สิบมันเข้าน้อยจังเฮ้ยเฮ้ยสองร้อยห้าสิบเจ็ดเอ้ยเริ่มมีแววเหรอ เริ่มมีแววเพิ่มไป bet สามสิบดูสิ ถ้า bet สามสิบกดไปสามทีไม่เข้าผมจะลด bet แล้วนะ ยังไงครับผม สองทีฮะ สามทีฮะเอ้ยร้อยห้าบาท สี่ทีอะแถมให้เฮ้ย scatter เข้าเฉย เอา bet สามสิบมีลุ้นเว้ย bet สามสิบมีลุ้นเว้ยยังไงสิ หมุนไปสิบรอบ ลุงโจรสลัดเขาจะแจกตังค์ให้เราหรือเปล่า เกมนี้เห็นหลายๆคนเขาเล่นกันก็ดูมันดีนะเลยอยากลองเล่นบ้าง เอาหน่อยเอาหน่อย วันนี้ทุนสามพันกำไรเท่าไหร่ก็ไม่รู้อุ้ยขึ้นสี่พันแล้ว ตอนนี้ก็กำไรขึ้นมาแล้วพันหนึ่งโอ้โหคูณสิบห้ายาวๆเว้ย คูณสิบห้ายาวๆเว้ยโอ้โหบอกเลยโคตรตึงอ่ะ บอกเลยว่าโคตรตึงผมไม่อยากจะคุยเยอะเฮ้ยเดี๋ยวหาโมต้องไปลองเล่นกันเองนะเนี่ย มา bet สามสิบจะเป็นยังไงเราไม่ได้ซื้อก็ถือว่า ไม่แย่นะทุกคนพันเจ็ดร้อยสี่สิบหกบาทนะฮะ มาลด bet ไปเล่น bet เก้านะอยากแหวกอยาก อยากแหวกอยากแหวก auto ไปเลยสิบรอบนะทุกคนมาลุ้นกันสิจะเป็นยังไงบ้าง bet ต่ำ bet ต่ำเกมนี้ bet ต่ำต้องมาเว้ย มาหน่อยเว้ยลุงยิ้มละลุงเริ่มยิ้มละ มามาลุงอย่าแดกกูลุงอย่าแดกกูมาหน่อยนี้โอ้โหเข้าแต่ตัวเล็กทั้งนั้นเลย ลุงขอดีๆหน่อยสิลุง ลุงแจกอะไรวะเนี่ยโอ้ย ลุงไม่ให้ของดีผมเลยเออนั่นแหละมา อีชีพมาอีชีพมา ไปต่อไปต่อ เฮ้ยมีลุ้น scatter ไอ้นกโอ้ยนกอีก่อยมาแล้วนกอีก่อยเข้ามาแล้วกระพือไปกระพือไปลูกกระพือไปลูกมาสิแถมให้ตัวเปล่าไหนนกแก้วเข้านกแก้วเข้า scatter มาเลย มาสิมาสิเออนี่เรามีเปิดคูณสามคูณหกคูณเก้าคูณสิบห้า เกมนี้น่าจะตันที่คูณสิบห้าถือว่าตึงเปรี้ยอยู่นะมา ไม้นี้ต้องมีกำไรไม่เอากำหมัดนะฮะไม้นี้ต้องมีกำไรไม่เอากำหมัดนะทุนสามพันก็ล่อไปแล้วหกพันเจ็ดก็ถือว่ากำไรขึ้นดีนะครับผมขึ้นเร็วมากต้องไปลองจัดกันแล้วท่านผู้ชม มาดูกันสิว่าจะเป็นไงเหลือสิบไม้สุดท้ายมาลุ้นกัน มาลุ้นไปพร้อมๆกันแต่ว่าผมเล่นไม้นี้ไม้สุดท้ายพอนะฮะ น่าจะคุ้มแล้วสำหรับผมนะท่านผู้ชมก็ลองไปพิจารณาดูเอาละกันนะฮะ ลุงจะแจกเพิ่มอีกไหมอะไม้นี้ลุงแจกมาห้าร้อยนะผมจะป่วนเนี่ย ไม้สุดท้ายลุงแจกหน่อยเออนั่นแหละนั่นแหละไว้ มาทำไมวะ มาทำไมวะลุงดูไปลุงให้มาห้าร้อยไม้สุดท้ายแต่ไม่เป็นไร เราถือว่าเล่นคุ้มแล้วนะผมทุนสามพันรอบไปเลยหกพันเก้าก็กำไรสามพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดนะวันนี้ก็ ฉ่ำๆเลยอะทุกคนถ้าใครชอบอยากไปตามก็ลองไปตามดูนะฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วย ก็ขอไปก่อนแล้วกันนะวันนี้ทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ